เสร็จแล้วเราก็โรย ผักต้นหอมกับผักชีใบเลื่อยนะครับผม โรยลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำจิ้มนะครับผม ราดลงไปข้างบนเลยครับ นี่แหละครับต้มเล้งน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม พบกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องอิทธิพงษ์ Channel นะครับวันนี้ผมจะพามาทำ ต้มเล้งนะครับผมต้มกระดูกหมูนะครับ วัตถุดิบเราก็มีนะครับกระดูกหมูติดเนื้อนะครับผมจะเอาที่มันมีเนื้อนะครับนี่นะครับ แล้วก็ เครื่องปรุงเขาก็จะมีเกลือนะครับมีผงชูรสนะครับมีรสดีหมูนะครับ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ เครื่องต้มก็จะมีตะไคร้ข่ากระเทียมใบมะกรูดและก็ หอมแขกใช้หอมแขกหรือหอมแดงก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็มีน้ำสองลิตรครับผมไว้ต้มนะครับ ไปทำกันเลยครับ น้ำใส่ลงไปเลยครับน้ำสองลิตรนะครับผม ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเรามา หั่นเครื่องใส่นะครับ ใช้วันนี้ผมใช้หอมแขกนะครับผมหั่นแบบ ไม่ต้อง ละเอียดมากก็ได้นะครับมันจะได้กินได้ครับผมตะไคร้ครับผม แล้วเราก็ใส่หม้อเลยนะครับ เราทุบแล้วก็ปอกเปลือกมันออกนะครับผม ใส่ไปเลยครับ ปรุงรสนะครับปรุงรสด้วยเกลือนะครับผม ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยผงชูรสนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผงรสดีหมูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวหน่อยครับผมน้ำมะขามเปียกนะครับใส่ไปสักสามช้อนโต๊ะก่อนนะครับถ้ามันไม่เปรี้ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังนะครับผมเพิ่มความหอมนะครับรากผักชีครับผม เดี๋ยวใบมะกรูดใส่ทีหลังนะครับผมพอจะสุกแล้วเราค่อยบิดใส่นะครับ วันนี้เรารอให้น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็เอา หมูลงไปนะครับ หมูที่ผมใช้วันนี้นะครับผม ซื้อมาประมาณครึ่งโลนะครับผม ห้าร้อยกรัมนะครับ เรารอให้หมูสุกนะครับผมเราก็ปิดฝานะครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำราดกันครับผมเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มราดอ่าราดเล้งนะครับผมเราก็มีวัตถุดิบของเราก็คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแหละครับผมใช้พริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูประมาณขีดนึงนะครับแล้วก็มีกระเทียมมีรากผักชีมีกระชายหนึ่งหัวครับแล้วก็มีมะนาวหนึ่งลูกเครื่องปรุงก็จะมีเกลือผงชูรสน้ำปลาและก็น้ำกระเทียมดองนะครับผมไปทำกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับนี่นะครับ พริกขี้หนูสวนหนึ่งขีดนะครับกระเทียมประมาณสี่สี่กีบหรือสี่หัวนะครับแล้วก็นี่ครับรากผักชีแล้วก็กระชายแล้วก็เราใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็โขลกเลยครับผม โขลกไม่ต้องละเอียดมากนะครับผม โขลกให้รากผักชีมันแตกนะครับผมให้มันละเอียดนะรากผักชีนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเรามาปรุงเครื่องกันนะครับเริ่มแรกนะครับน้ำกระเทียมดองครับผม ใส่ประมาณสักสามช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยผงชูรสนะครับผงชูรสใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะนะครับตามด้วยน้ำปลาครับ หนึ่งช้อน สองช้อนนะครับตามด้วยน้ำตาลนะครับผมน้ำตาลนี้ผมใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับผม ช้อน เราก็คนกันก่อนนะครับ คนเพื่อให้มันลงน้ำมันจะได้ละลายนะครับ ต่อไปเราก็บีบมะนาวครับผม มะนาวลงไปหนึ่งลูกนะครับ ครับผมเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกขี้หนูนะครับผม เราก็ลองชิมรสนะครับเปรี้ยวหวาน อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ กลิ่นโชยมาเลยครับผม นะครับสุกแล้วนะครับ ถ้าใครอยากให้เปื่อยก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับผมเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ นี่สุกแล้วนะครับผม สำหรับคนชอบ เคี้ยวแบบ ไม่เปื่อยนะครับ นี่สุกแล้วนะครับ ใส่ถ้วยเลยครับ เสร็จแล้วเราก็โรย ผักต้นหอมกับผักชีใบเลื่อยนะครับผม โรยลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำจิ้มนะครับผม ราดลงไปข้างบนเลยครับ นี่แหละครับต้มเล้งน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม ได้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เมนูแปลกๆใหม่ๆจะตามมาเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ